เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มี ธรรมะเรื่องราว ต่างๆ ในเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของธรรมะ ที่อยากจะมาเล่ามาคุยให้ญาติโยมฟัง จากช่วงนี้มีการท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ มีการถกเถียงกันถึงเรื่อง พระธรรมวินัยพระไตรปิฎกเออ ของพระพุทธศาสนานั่นเอง เรียกว่าโอ้โหเป็นยุคที่อาตมามองเห็นว่าเป็น ความรุ่งรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา เพราะว่ามีการ ถกเถียงสนทนา หรือว่าบอกกล่าวกันเรื่องพระไตรปิฎกก็ตาม เรื่องของหลักการในพระพุทธศาสนา จะเป็นเรื่องของธรรมเรื่องของวินัย อะไรก็ตามมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางแล้วก็มีหลาย หลายสำนักหลายแขนงหลายบุคคล ทั้งฆราวาสญาติโยมตลอดจน พระภิกษุสงฆ์ ครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้ต่างๆก็ออกมาให้ทัศนคติต่างๆกันเรียกว่าเป็นความรู้ ที่เป็นประโยชน์สำหรับ นักศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างอาตมานั่นเองอาตมาก็ชอบครับ การถกเถียงการสนทนากันที่เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเนี่ย อาตมาก็มองเห็นว่ามันมีประโยชน์ การถกเถียงกันถึงเรื่องพระธรรมวินัยเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ย การมอง มีครูบาอาจารย์ ท่านกล่าวไว้ดีครับบอกว่าทั้ง พระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมวินัยก็ตามน่าจะเป็นอุปกรณ์สอนธรรมะให้กับพวกเราเอ่อเป็นหลักเป็นองค์ประกอบให้เราในการศึกษาเรียนรู้ ตามแนว การ ศึกษาและปฏิบัติธรรมนั่นเอง เอ่อบางที พระธรรมวินัยเนี่ยน่าจะเป็นเพียงกรอบให้เราได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อจะมาถกเถียงชนะค้าคานกันบางทีเราก็ไปเข้าใจ ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไปถกเถียงเอาชนะค้าคานกัน ว่าความคิดของตนนั้นถูก ความคิดของคนอื่นไม่ถูก ในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แทนที่เราจะใช้ พระไตรปิฎกกับพระธรรมวินัยมาเป็นองค์ประกอบในการศึกษาและปฏิบัติธรรมเรากลายเป็นเอาพระธรรมวินัยเอาพระไตรปิฎกเนี่ยมาจับผิดกันเออมาถกเถียงกันมาชี้ผิดชี้ถูกกันแทนที่จะใช้พระธรรมวินัยเนี่ยเป็นองค์ประกอบเป็นอุปกรณ์ในการศึกษาเราอาจจะไป เพื่อทิฏฐิของเรานั่นเองบางคนก็มีทิฏฐิจะต้องเอาชนะเขาต้องเหนือกว่าเขาต้องเก่งกว่าเขาเพื่ออวดอวดภูมิความรู้ของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ เช่นบางคนก็อ้างว่า ตัวเองไม่กินเนื้อบ้างไม่กินเนื้อไม่กินสัตว์ กินเจ กินมังสวิรัติเพื่อจะ บอก ชาวบ้านหรือว่าบอกคนอื่นว่าตัวเองนั้นเหนือฝ่าพวกที่กินเนื้อกินสัตว์เออ ข้อนี้ก็ลองไปพิจารณาดู แล้วบางคนก็ เริ่มหนักขึ้นเออบางคนบอกโอ้ไม่จับเงินเออจับเงินนี่มันผิดวินัยพระที่จับเงินเนี่ยต้องให้สึกไปเลยนอก ทำผิดพระวินัยเนี่ยต้องให้สึกโอ้โห เหมือนจะตั้งกลายเป็น ตั้งกฎตั้งระเบียบตั้งวินัยขึ้นมาเองเลยบอกว่าพระผิดจับเงินเออไม่ทำตามคำสั่งสอนละเบิดละเมิด ละเมิดพระธรรมวินัยเนี่ยต้องให้สึกไปต้องบวชมาแล้วปั๊บคน โกนผมห่มเหลืองมาเนี่ยต้องเป็น คนดีเลยต้องอยู่ในธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดถ้าใครไม่เคร่งครัดเนี่ยต้อง สึกออกไปโอ้โห เอากันขนาดนั้นเลยอย่าตั้งอย่าตั้งกฎตั้งระเบียบขึ้นมาใหม่หรือยังไงก็ไม่ทราบ บางคนก็ โอ้โชว์ความรู้ของตัวเอง รู้หน้าพระไตรปิฎกรู้แม้กระบรรทัดว่าอยู่หน้าไหนเล่มที่เท่าใด เล่มที่เท่าไหร่เออบรรทัดที่เท่าไหร่หน้าที่เท่าไหร่รู้รายละเอียดเอออยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหนโอ้นี่ก็เก่งครับเป็นความเก่งของท่านครับบางคนก็โชว์ศักยภาพเออ ยิ่งเป็นพระเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเรียนมาระดับนู้นระดับนี้ เออ แทนที่อย่าบอกว่าเราพ้นทุกข์ได้แค่ไหนเราละกิเลสได้เท่าไหร่ไม่ใช่ครับกลายเป็นว่ามายกตำแหน่งบ้างยกการศึกษาบ้าง ยกความรู้ในพระไตรปิฎกมาเพื่อจะอวดภูมิกัน กลายเป็นเรื่องอย่างนั้นกันกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันเอานำพระไตรปิฎกนั้นมาเพื่อข่มกันเน้นเอง เออความจริงไม่ว่าจะเป็นธรรมวินัย ที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ย เรา เราเอามาเป็นแค่อุปกรณ์ในการที่เราจะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาจะดีหรือเปล่า จะดีกว่าไหม ดีกว่าเราจะมาถกเถียงกันเพื่อเอาชนะค้าคานกันด้วยทิฏฐิว่าคนนู้นผิด คนนี้ถูก เออ ถ้าใครผิดจากธรรมวินัยก็ไล่สึก เออ ทุกคนบวชออกมาโกนผมห่มเหลืองแล้วบวชออกมาถูกต้องแล้วต้องเป็นคนดี เนี่ย เออ อย่างกับอาตมาเนี่ยไม่ใช่คนดีเนี่ย มันก็เลยจะมีปัญหาก็เลยออก อยากจะพูดบันทึกคลิปออกมาเพื่อ อ่า มีความเห็นต่าง เออ อ่า อาตมาก็อาจจะเป็นถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็เป็นเด็กพวกเด็กดื้อ เออ อาตมาก็ยังจับเงินอยู่ยังกินเนื้ออยู่ บางทีก็ไม่รู้หน้าในพระไตรปิฎกหรอกครับ ว่าพระไตรปิฎกหน้านี้อยู่เล่มไหนอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ เออ บางทีก็ยิ่งความรู้เนี่ยไม่ไม่ได้จบปริญญาสักใบหนึ่ง เออ มหาก็ไม่ได้เป็นบาลีก็ไม่ค่อยรู้ เออ อย่างนี้จะจับศึกเลยป่ะครับ <laughs> เออ ก็ลองไปคิดพิจารณาดูว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย เขามีด็อกเตอร์เหรอครับ มีมหาเลยครับ <laughs> มีมหาที่เรียนบาลีเลยครับ เขาเกิดมาเขาก็รู้ภาษาบาลีกันอยู่แล้ว สมัยพุทธกาลนะเลยไม่ต้องเรียนเป็นมหาเรียนปทกัน สมัยนี้ก็เรียนก็เรียนได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเรามาเรียนรู้ภาษาของพระพุทธเจ้า ภาษาของนะที่เราจะรู้พระไตรปิฎก อ่านพระไตรปิฎกแล้วเข้าใจ บางคนก็ บอกว่าต้องยึดพระไตรปิฎกเท่านั้น ยึดแต่คำพูดของพระพุทธเจ้า ก็ถ้าถ้าพูดแรงๆก็ต้องบอกว่าเกิดทันเลยครับ <laughs> บอกว่าบางคนบอกว่าต้องใช้คำพูดของพระพุทธเจ้าต้องใช้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เราเกิดไม่ทันครับ ความจริงเราเกิดไม่ทัน เราควรจะ นำพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎกเนี่ยมาทดลองฝึก แล้วก็ต้องมองพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการศึกษาเรียนรู้ที่จะปฏิบัติธรรมครับ ไม่ใช่เอาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกมาข่มกันมาถกเถียงกันว่าคนนู้นผิดคนนี้ถูก คำนู้นเป็นคำสอน คำนี้ไม่ใช่คำสอน เพราะต่างคนต่างเกิดไม่ทันครับ แต่ว่าถ้าเรานำพระไตรปิฎก คัมภีร์ต่างๆเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะศึกษาเรียนรู้ในธรรมะ แล้วก็นำธรรมะมาปฏิบัติธรรมจนได้ผล ตรงนั้นจึงเรียกว่า สมควรกว่ากว่าที่เราจะไปเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกัน ก็ ก็ก็ขอฝากไว้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เวลานี้ยุคนี้มีท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ออกมา พูดกันถึงเรื่อง พระไตรปิฎกพูดถึงเรื่องธรรมและวินัยกันมาก เพราะว่าธรรมนั่นก็คือคำสั่งสอนคำแนะนำของพระพุทธเจ้านั่นเองเพื่อจะไปสู่การปฏิบัติส่วนวินัยเนี่ยก็เป็นกฎระเบียบ จริยวัตรหรือว่าความประพฤติมารยาทนิสัยเพื่อให้อยู่ใน ร่องรอยอยู่ในกรอบ ของ ความเป็นอริยะนั่นเอง บางทีอาจจะนอกรีดนอกรอยบ้างอาจจะไม่ตรงในพระไตรปิฎกบ้างก็จะมาไล่กันสึกเลยอย่างนี้ก็อาตมาก็เห็นว่าแรงไปกลายเป็นเราไปตั้งในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งไม่ได้กำหนด คล้ายๆว่าเราจะตั้ง ลัทธิขึ้นมาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ลัทธินี้ห้ามกินเนื้อบ้างลัทธินี้ห้ามจับเงินบ้าง ถ้าเราจะกินเนื้อถ้าเราจะจับเงินถ้าเราจะไม่ได้เรียนระดับ เป็นมีปริญญาพระพุทธเจ้าก็ทรงไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ว่าก็ระบุไว้ว่าถ้าเนื้ออย่างนี้ต้องห้ามอย่างนี้เออเงินเป็นนิสกียปาจิตตีอย่างนี้เป็นอาบัติตัวหนึ่งที่ ทำให้พระภิกษุจับต้องต้องอาบัติคือว่า อาจจะทำให้เกิดความโลภนั่นเองถ้าเรารู้ว่าพระธรรมคือคำแนะนำสั่งสอนให้ เราปฏิบัติและศึกษาได้ส่วนวินัยเนี่ยก็เป็นกฎระเบียบ เพื่อจะละ ความโลภความโกรธความหลงถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วครับวินัยไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเรารู้แค่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเพื่อจะละความโลภโกรธหลง ที่ อยู่ในจิตใจของมนุษย์คนนั้นไม่ใช่ว่าไป บอก บอกว่าคำนี้เป็นคำสั่งสอนคำนี้เป็นคำ พูดของพระพุทธเจ้า แล้วอยู่หน้านั้นหน้านี้เพื่อจะ กดคนอื่นให้ อยู่ใต้อำนาจของตนเอง แต่ว่าลืมไปว่าเรานั้นตัว ทิฏฐิอุปทานนั่นเลยครับ นั่นคือเป็นทิฏฐิอุปทานของผู้ที่พูดนั่นเองที่จะอยากจะกำหนดคนอื่นให้เป็นไปอย่างที่ตนต้องการ อยากจะให้คนอื่นมีความรู้ความสามารถเท่าตนเองนั่นเองพอเขารู้มีความสามารถเท่าตนเองก็อิจฉาเขาอีก บุคคลพวกนี้อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเป็นคนเก่งจริงเป็นผู้รู้เขาต้องเป็นผู้ที่ชี้ทางปฏิบัติครับดีกว่ามานั่งถกเถียงกันเรื่องว่าอันนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าไม่ใช่เออถ้าเราแน่จริงเราต้องชี้ทาง <coughs> ชี้ทางเรื่องการปฏิบัตินี่แหละครับให้ เราหลุดพ้นให้ผู้ที่ได้ฟังแล้วหลุดพ้น อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ ศึกษาและปฏิบัติธรรมผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่แท้จริง ครูบาอาจารย์ที่แท้จริงต้องเป็นผู้รู้ที่เป็นผู้ชี้วิธีปฏิบัตินะ ให้สู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาครับ เป็นผู้ชี้ทางนั่นเอง แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ทรงเป็นผู้ชี้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านเป็นผู้รู้จริงเนี่ยท่านจะชี้ทางให้เรา แทนที่จะมาถกเถียงกันว่าเออตรงนี้พระไตรปิฎก เป็นเรื่องของธรรมเป็นเรื่องของวินัยเป็นอ่าเป็นคำสั่งสอนหรือว่าไม่ใช่คำสอนอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะ เราเปลี่ยนได้ไหมครับท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์เปลี่ยนมาเป็นผู้ชี้ทางบอกวิธีปฏิบัติ เออบอกวิธีปฏิบัติให้มันง่ายที่สุด อย่างกับอาตมาเนี่ยเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านนะครับ ก็ยอมรับเลยว่าเอออย่างนี้สิเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงๆคือท่านชี้ทางวิธีปฏิบัติให้เราครับท่าน ไม่ได้เอาพระไตรปิฎกมาอ้างหรือว่าเอาพระธรรมวินัยมาอ้างจนเกินไป บาง บางท่านท่านก็บอกว่าเอออาจจะไม่มีในพระไตรปิฎกก็ได้แต่ว่ามันเป็นวิธีที่จะไปสู่จุดมุ่งหมาย เราก็ วงเล็บอ่าพระธรรมวินัยไว้ก่อนเพื่อเอาเป็นแค่อุปกรณ์สอนธรรมเป็นองค์ประกอบในการปฏิบัติท่านชี้ทางให้เราครับเช่นชี้ทางเรื่องวิธีการ ฝึก การฝึกวิธีการเจริญสตินั่นเอง ถ้าใครชี้ทางวิธีบอกการเจริญสติให้เรามีสติรู้สึกตัวได้ ตลอดเวลานั่นเรียกว่าเป็นผู้ที่ชี้ทางเป็นผู้ผู้ที่บอกทางแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่แท้แท้จริง คือชี้ทางบอกทางบอกวิธีปฏิบัติให้เรานั่นเองว่าสติเนี่ยทำอย่างไรเราจะ ให้มีสติให้เกิดขึ้นเออเพราะว่าสติเนี่ยเหมือนดวงตาเป็นดวงตาแห่งสติให้ได้นั่นเอง ถ้าสอนวิธีการเจริญ สติให้ เราเข้าใจแล้วก็ง่ายที่สุดนั่นเรียกว่าเรียกว่าเรามีดวงตาแหละครับเมื่อมีดวงตาแห่งสติแล้วผู้ปฏิบัติก็จะรู้เองเห็นเองครับว่าอะไรเป็นอะไร ฉะนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์แทนที่จะมาถกเถียงกันว่า คำนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าหรือไม่เออคำนี้เป็นคำสอนหรือไม่คำนี้เป็นพระธรรมวินัยอยู่ในพระไตรปิฎกหรือเปล่าอยู่หน้าที่เท่าไหร่บรรทัดที่เท่าไหร่ เออเรามาบอกทางได้ไหมว่าทางไหนเป็นการเจริญสติเออเพราะว่าสตินี้ก็เหมือนดวงตาแหละครับถ้าไม่มีสติก็ไม่เหมือนดวงตาแม้เราจะ แม้เราจะอธิบาย สมมุติว่าอธิบายเรื่องช้างสักตัวเนี่ยว่าช้างหน้าตาอย่างไร มี รูปร่างอย่างไรมีขา กี่ข้างเออมีหูมีตาหรือไม่มีขนหรือเปล่าขนาดตัวใหญ่ขนาดไหนถ้าเรายังไม่มีดวงตาถ้าเราเป็นคนตาบอดอยู่ เราก็ไม่สามารถมองเห็นช้างตัวนั้นได้ ฉะนั้นการ สอนธรรมะก็คือสอนวิธีปฏิบัตินี้แหละครับ สอนวิธีปฏิบัติก็คือสอนการเจริญสตินี้แหละครับเพื่อไปสู่สติปัฏฐานก็ได้ เพราะว่าสติเนี่ยเหมือนดวงตา อ่าเราที่ยังไม่ใช่ผู้ปฏิบัติหรือว่ายังไม่สำเร็จได้ก็เพราะเรายังไม่มีดวงตานั่นเอง เราก็เหมือนคนที่ขาดดวงตาฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยาก ที่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มี มี เรียกว่ามีความสามารถมีเมตตาที่จะสอน ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า พระภิกษุสงฆ์องค์เณรหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรม ก็ต้องสอนเรื่องการเจริญสตินี่แหละครับเพราะว่าการเจริญสติเนี่ย สติก็เหมือนดวงตานั่นเองถ้าเรามีสติเราก็มีดวงตาเพื่อพอมีดวงตาแล้วเราก็จะรู้เห็น อะไรเองครับไม่ต้องมีคนมาบอกไม่ต้องมีคนมาถกเถียงกันแล้วครับนะเช่นพระธรรมวินัยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอะไรเป็นธรรม อะไรเป็นวินัย เราไม่ต้องไปรู้รายละเอียดว่าอยู่หน้าไหนอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ก็ได้ครับ เราจะจับเงินไม่จับเงิน ตรงนั้นก็หมดปัญหาไปเพราะว่าเราฝ่ายพอมีดวงตาแล้วเราจะรู้ว่า อ่าเราจะประพฤติ ตัวอย่างไรเออเราจะอยู่ในวินัยอย่างไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างวินัยเนี่ยก็เพื่อที่ พระธรรมวินัยเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ เราละกิเลส โลภโกรธหลงนั่นเองแต่ว่าถ้าเรามีดวงตาแห่งสติแหละครับเราก็จะรู้เองเห็นเองจะเข้าใจชัดในทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นแทนที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ใน คัมภีร์ในพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกจะมาถกเถียงกันว่าเป็นคำสั่งสอนหรือไม่ใช่คำสั่งสอนเรามา เรามารักษาดวงตาให้ ให้พุทธบริษัทมีดวงตาแห่งสติได้ไหมเออถ้าเรามีดวงตาแห่งสติแล้วเราจะรู้เองเห็นเองไม่ต้องบอกหรอกครับว่าอะไรเป็นธรรมไม่ต้องบอกหรอกครับว่าอะไรเป็นวินัยหรือว่าถ้าเรามีดวงตาอย่างกับตาเนื้อเนี่ยไม่ต้องบอกเราหรอกครับว่าช้างเป็นอย่างไรแค่บอกเราอ๋อนี่ช้างเราก็จะรู้เลยอ๋อช้างเป็นอย่างนี้ ครับวันนี้ก็อาจจะแลว่า รู้สึก อ่ามันในอารมณ์เหลือเกินเออที่จะพูดถึงเรื่อง อ่าเรื่องของสังคมเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ได้รับรู้มา ว่า อ่าเรื่องของการ สนทนากันเรื่องพระไตรปิฎกบ้างพระธรรมวินัยบ้างสรุปครับ สรุปว่า พระธรรมวินัยในพระไตรปิฎกเนี่ย เราก็แค่ เป็นเหมือนหนึ่งราวสะพานก็ได้ เป็นอุปกรณ์ที่จะสอนธรรมก็ได้ เป็นองค์ประกอบในการปฏิบัติธรรมในการเรียนรู้ พระพุทธศาสนา ไม่ใช่ทำวินัยเพื่อจะมาเอาชนะค้าคานหรือว่าถกเถียงเอาชนะกันด้วยทิฏฐิ แม้แต่เรื่องของ วินัยต่างๆในการปฏิบัติ วินัยต่างๆก็ตามเราก็ควรจะเอามาเป็นองค์ประกอบเท่านั้นครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะสรุปก็คือถ้าเราเก่งจริงเป็นผู้รู้ต้องชี้ทางปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากกองทุกข์อันเป็นจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาครับ เช่นเช่นชี้วิธีเจริญสติให้เกิดดวงตาแห่งสติให้ได้นั่นถึงจะเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แท้จริง เมื่อเมื่อเรามีดวงตาแห่งสติแล้วครับ ผู้ปฏิบัติผู้มีดวงตาแห่งสติจะรู้เองเห็นเองไม่ต้องมีใครบอกว่าอะไรเป็นอะไรจะรู้แจ้งเข้าใจชัดด้วยตนเองเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาเพื่อจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจริญพร